ก็ดูแล้วดูตามถ้าเป็นระเบียบเป็นแนวเดียวกันสีเดียวกันมาแล้วก็ไม่มีเกะกะ ก็อาจจะดูดีกว่า แล้วก็มีการยกเลิกจุดผ่อนผันไปเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นวิถีชีวิตนะโดยเฉพาะของคน ที่มีรายได้น้อยนะแล้วก็ต้องมีแหล่งที่ซื้ออาหาร ราคาไม่แพงแล้วก็มีแหล่งที่ค้าขายที่พอทำให้เขาประทังชีวิตไปได้ เราก็ลงมาตอนนี้ก็มีจุดที่กำลังพิจารณาอยู่31จุด นั้นจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มาเดินจริงแล้วเนี่ยเราก็ได้ผมก็มาแต่เช้าตั้งแต่6 โมงก็เดินคุยกับคนที่เดินเจ้าของร้านค้าอะไรเงี้ย ผมว่า 99% ก็เห็นด้วยว่าควรจะมีอยู่เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตทั้งของคนซื้อและคนขาย แต่ปัญหาคือว่าเรื่องความเป็นระเบียบ การเดินของคนในคนที่ใช้ทางเดินเท้าอยู่ แต่ว่ารูปแบบก็เป็นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราต้องมีการกำหนดพื้นที่ให้ชัดเจน อย่างข้อกำหนดเดิมคือถนน4 เลน มีทางเดิน2 เมตรใช่ไหม มีระยะของหาบเร่กว้างเท่าไหร่
เมตร 1 เมตรค่ะ
1 เมตรอะไรเงี้ยก็มีการตีเส้นชัดเจนว่าจริงแล้วอย่างมาเดินวันนี้ ฝั่งที่ตีเส้นไว้ก็ได้ก็มีสภาพที่ดีนะที่ดีก็จะมีฝั่งที่อยู่ร้านค้า ที่อาจจะมีการ ลุกล้ำอยู่บ้างหรือไม่บางทีอาจจะเป็นอ้างสิทธิ์ว่าเป็นพื้นที่เอกชนว่ายังไม่ค่อยชัดนะว่าเขตเอกชนมันอยู่ชายคาหรืออยู่แนวฟุตบาทแต่ว่าก็ขอความร่วมมือ เพราะแนวคิดคือว่า ผมคิดว่าจุดสำคัญคือให้คนเดินได้ไม่รกรุงรังแล้วต้องมีคณะกรรมการที่ดูแลไม่ใช่รายเขตด้วยต้องเป็นรายจุดเลยอย่างจุดนี้ก็ต้องมีคณะกรรมการที่ร่วมกันระหว่างร้านค้า คนขาย คนที่เดินทางก็ถ้าเป็นไม่ได้หาคนที่เดินทางหรือว่าออฟฟิศที่อยู่แถวนี้แหละมาเป็นร่วมกันเพื่อช่วยกันกำกับดูแล เขาต้องดูแลกันเอง ถ้าไม่เรียบร้อยเนี่ยเราก็ต้องยกเลิก ถ้าเกิดดูแลกันเองไม่ได้สุดท้ายก็ต้องยกเลิก แล้วผมว่านี่คือกลวิธีอันหนึ่งที่ ให้พลังของคนที่ดูแลก็คือการกระจายอำนาจให้แก่คนในพื้นที่ดูแลกันเองถ้าจะให้เทศกิจมาดูแลตลอดเนี่ยสุดท้ายมันไม่จบเพราะเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตลอดแต่ให้พ่อค้าแม่ค้าช่วยดูแลกันเองเรื่องความสะอาดเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ตลอดคนไหนที่เหมือนกับอยู่ดีเข็นรถมาทำความรกรุงรังร้านไหนทำสกปรกให้ตักเตือนเองอย่างเงี้ยมันจะเป็นวิธีที่อยู่ได้ในระยะยาวถามว่าอันนี้คือการกระจายอำนาจลงเพราะฉะนั้นเทศกิจเองเนี่ยไม่ต้องมาไล่จับปรับ เป็นภาระละให้ชุมชนเขาดูแลกันเองและรับผิดชอบร่วมกันถ้าทำให้ดีไม่ได้ก็ยกเลิกทั้งหมด แต่นี้ก็คือพลังอันหนึ่งที่จะว่าจะให้เขาดูแลนั้นแนวคิดคือแต่ละเขตแต่ละจุดต้องมีกรรมการในพื้นที่มาดูแล ถามว่าจะหยุดวันจันทร์ไหมคือแนวคิดเนี่ยต้องมีหยุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าให้ทำความสะอาดพื้นที่แต่ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาคือหลายจุดเนี่ยหยุดแล้วไม่ทำความสะอาด มันทำให้พ่อค้าแม่ค้ารู้สึกว่าหยุดไปก็ไม่มีประโยชน์ไงงั้นต้องเอาจริงเอาจังเรื่องนี้แต่ว่า เรื่องรายละเอียดการหยุดว่าจะหยุดวันจันทร์หรือวันไหนเนี่ย แต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เดินไปทางหน้าโรงพยาบาล ถามว่าหยุดวันจันทร์ดีไหมหรือจะหยุดวันอาทิตย์ดีกว่าเขาบอกว่าวันจันทร์ดีแล้วเพราะวันอาทิตย์ขายดีมากเลย นะนี่ก็แล้วแต่พื้นที่หรือเมื่อก่อนไปตลาดบางแค ถามว่าหยุดวันจันทร์ดีไหมนะครับบอกไม่ดีเลยอยากให้หยุดวันพุธแทนเพราะว่าวันอาทิตย์ขายของดีมากต้องสต็อกของแต่สต็อกวันนี้เหลือปุ๊บเนี่ยพอวันจันทร์หยุดปุ๊บของเน่าหมดเลยเพราะขายไม่ได้ทำให้เอาของมาอาทิตย์น้อยลงก็เลยขายได้น้อยลงแต่ว่าการหยุดเนี่ยต้องบอกว่ายังมีความจำเป็นอยู่ถึงแม้ว่าพี่น้องจะต้องซื้อของทุกวันทำมาหากินทุกวันนะเพราะว่าเราต้องทำความสะอาดพื้นที่ถ้าเราไม่มีหยุดเลย24ทั้ง365วันเนี่ยสุดท้ายไม่มีการจับจองพื้นที่ระยะยาวแล้วไม่ได้มีการทำความสะอาดพื้นที่ แต่ไอ้เรื่องการหยุดก็คงต้องแล้วแต่พื้นที่ว่าพื้นที่ไหนหยุดแล้วก็ความถี่ด้วยถ้าท่านรองจักรพันธ์ดูอีกทีนะว่ามันจะเป็นไม่ต้องหยุดทุกอาทิตย์หรือว่า2 อาทิตย์หนได้ไหมแต่ปัจจุบันนี้ต้องยืนเหมือนเดิมก่อนเป็นทุกอาทิตย์ แต่ถ้าดูแลกันได้ดีความสะอาดล้างจริงจังเนี่ยอาจจะเหลือ2 อาทิตย์หนก็ได้ แต่ต้องให้แต่ละพื้นที่พิสูจน์ตัวเองอะว่าสามารถดูแลพื้นที่ได้ดีแค่ไหน ถ้าดูแลตัวเองได้ดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามาตรการมันจะบรรเทา แล้วก็ช่วยดูเหลือกันเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกคนในพื้นที่ต้องช่วยดูแลกันเองนะครับมันก็เนี่ยทยอยไปก็ทำเขาเรียกเป็นตลาดครูก่อนพื้นที่ครูพื้นที่ต้นแบบ